I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
สวัสดีครับบริษัท A.S.P.CONTROLLER SYSTEM นะครับ วันนี้เราพามารีวิวแนะนำ Smart Pump Control นะครับ เป็นตู้ควบคุมระบบปั๊มน้ำหอยโข่งขนาด 3 แรงม้านะครับ ใช้ในสวนนะครับ ก็คือใช้รดน้ำต้นไม้ในสวนเรานะครับผมก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องเดินมาที่ตู้แล้วมากดปุ่มสตาร์ทตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะควบคุมการทำงานเนี่ยผ่านมือถือเข้ามาได้ และยังสามารถตั้งเวลาในการเปิดปิด นะครับเซตเวลาผ่านมือถือเข้ามาได้เลยนะครับ ตั้งวันเวลาในการทำงานได้ก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับผมแล้วก็เซตวันเวลาในการรดน้ำต้นไม้ของเราได้นะครับ โดยอย่างที่เราเห็นตรงนี้ นะครับเป็นการควบคุมเปิดปิดปั๊มน้ำด้วยระบบ WIFI นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว WIFI ตัวนี้ลูกค้าต้องมีอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับผมเน็ตบ้านก็คือสามารถปล่อย WIFI ให้กับตู้ control ชุดนี้ได้ ก็สามารถควบคุมผ่านมือถือได้แล้ว และยังสามารถควบคุมนะครับการเปิดปิดตัวนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนเนี่ยมือถือเราใช้ระบบ 4G อยู่แล้ว ตัวนี้เป็น Wi-Fi บ้านนะครับผมเราก็สามารถที่จะควบคุมเข้ามาได้นะไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศ สามารถควบคุมการเปิดปิดปั๊มน้ำตัวนี้ได้เลยนะครับผม ตู้ที่เราเห็นตัวนี้เป็นตู้เหล็กกันน้ำเกรดมาตรฐานอย่างดีเลยนะผมตามที่เราเห็นตรงนี้เลยก็คือจะ เป็นการ สั่ง control ปั๊มน้ำนะครับ เปิดปิดตามเวลาที่เราเซตเอาไว้ก็ได้ หรือเราต้องการเปิดปิดเองผ่านมือถือเข้ามาก็ใช้ในการควบคุมเปิดปิดเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถเอาไปติด กลางแดดกลางฝนอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ามันสามารถกันน้ำได้นะผมแล้วก็ ตู้นี้ จะต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านของเรานะครับ กรณีนี้ก็คือเราจะต้องมีอินเทอร์เน็ตบ้านหรือมี Wi-Fi ปล่อยให้กับตู้ control ชุดนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้แบบฟอร์มมาตรฐานเลยนะผมเป็นเกรดดีเลยค่อนข้างที่จะคงทนและ ใช้งานง่ายนะผมตัวนี้ที่เราเห็นนะตอนนี้เราจะเห็นว่า เป็นคำสั่ง auto ที่เราสั่งมาเมื่อสักครู่นี้คือการสั่งคำสั่งจากตัวมือถือเข้ามา เปิดปิดนะครับ สั่งงานผ่านมือถือเข้ามาได้เลย นะครับผมแล้วก็ ข้อดีของตัวนี้ก็คือสามารถที่จะทำการเซต นะครับเวลาในการทำงานจันทร์ถึงอาทิตย์ได้นะครับผมเหมือนเราไปตั้ง timer ทั่วไปก็คือ ตั้งให้ทำงานวันไหนเพื่อรดน้ำต้นไม้นะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ย นะครับแต่ว่าข้อดีของตัวนี้คือเราสามารถที่จะทำการปรับเปลี่ยนเวลาที่มือถือเราได้ และมันก็จะยิงคำสั่งเนี่ยนะครับผมหรือค่าเวลาที่เราตั้งเนี่ยมาเก็บข้อมูลเอาไว้ในกล่องหรือตู้ control ชุดนี้นั่นเอง นะครับเราก็ไม่ต้องเดินมาที่ตู้ เราสามารถปรับเปลี่ยนเวลานะครับ เช่นรดน้ำต้นไม้ตอน8โมงเช้าเวลา8โมงเช้า ให้มาทำงานสัก1ชั่วโมงก็คือไปหยุด9โมงแล้วก็ ให้ทำงานทุกวันหรือจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับตามที่เราเห็นตรงนี้ เราติ๊กเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราเลือกได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเขียนเอาไว้ว่าจันทร์ถึงอาทิตย์ เราสามารถเลือกติ๊กได้เลยว่าเราต้องการให้ทำงานวันไหนเวลาไหนเนี่ยเราเลือกได้หมดนะครับผมเป็นจันทร์ถึงอาทิตย์เลยตัวนี้ อันนี้คือข้อดีแล้วก็กดบันทึกไปนะครับผมพอกดบันทึกไปแล้วเนี่ยมันก็จะจำค่าตัวนี้เอาไว้ นะครับ และวันเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ก็คือด้านบนตัวนี้ ทำงานตอน8โมงสมมตินะครับ อันนี้คือจะลอง ปรับ เวลาให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็คือให้มันทำงาน ทุกวันเลยนะผมทุกวันเวลา8โมงนะครับ กดบันทึกไปปุ๊บเนี่ย มันจะเอาค่าตัวนี้ไปจำเอาไว้ก็คือตัวนี้เป็น8โมงของทุกวันเลย เมื่อเราสั่งเปิดไปแล้วเราต้องทำการสั่งปิดก็คือ ตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับ เรามาติ๊กตัวนี้เป็นการคำสั่งปิดเข้าไปแล้วก็กดบันทึก แล้วก็ เมื่อกี้8โมงเราต้องการให้ทำงาน1ชั่วโมงก็คือหยุดที่9โมงนะครับ9โมงก็คือ ทำงาน1ชั่วโมงเท่านั้นพอนะครับผมก็คือต้องการให้ปั๊มเนี่ย รดน้ำต้นไม้เพียงแค่ ชั่วโมงเดียว แล้วก็มาติ๊กตัวนี้ให้เป็นจันทร์ถึงอาทิตย์เหมือนกัน นะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์แล้วก็กดบันทึกไปปุ๊บเนี่ยค่ามันก็จะถูกไปเก็บเอาไว้ นะครับ ตัวนี้ก็คือค่าที่เราบันทึกเอาไว้แล้ว โดยการเก็บค่าเอาไว้แล้ว นั่นหมายถึงว่าเราไม่ต้องมาตั้งทุกๆวัน นะครับ เราก็สามารถที่จะ มา ทำการ ดูค่าตรงนี้แล้วก็มันจะทำงานตามวันเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเองแต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะควบคุมผ่านมือถือเองโดยที่ไม่ต้องการตั้งเวลาเราสามารถหยุดเวลาตัวนี้ได้ นะครับหยุดเวลาเอาไว้โดยที่เราไม่ต้องการใช้ ช่วงเวลาที่เรากำหนดเอาไว้แล้วเราก็ไปควบคุมเองก็ได้นะครับสามารถควบคุมเปิดปิด แบบนี้เองก็ได้ นะครับ เปิดปิด นะครับตามความต้องการอันนี้คือความเสถียรค่อนข้างที่จะ มาตรฐานเลยเพราะว่าความแรงของตัว Wi-Fi ถ้าเกิดเป็นระบบแบบธรรมดาทั่วๆไปWi-Fi อาจจะไม่แรงเท่านี้นะผมเพราะว่าถ้าเอาระบบบอร์ด control ไปไว้ในตู้ที่เป็นเหล็กหนาๆเนี่ยสัญญาณจะไม่ค่อยดีแต่ตู้ของเราเนี่ยบอร์ดของเราเนี่ยนะครับผมรุ่นนี้ดีไซน์มานะครับมีความ แรงทะลุ เหล็กได้สบายๆเลยนะผมตู้เหล็กไม่มีสัญญาณรบกวนใดๆนะครับ ตู้เหล็กค่อนข้างจะหนาด้วยแล้วก็ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ นะผมตอนนี้เดี๋ยวเราปิดผ่านมือถือไประบบตู้นี้ก็คือจะมีในการ สั่งด้วยระบบ manual ก็ได้สมมติว่าเราไม่ได้มีมือถือมาเนี่ยเราบิดมาที่ manual ปุ๊บกดปุ่มสตาร์ทเอง ปุ๊บปั๊มเราก็จะทำงานนะผมปั๊มมันจะทำงานขึ้นมารดน้ำต้นไม้ให้เรานะครับต่อท่อไป นะครับผมตัวนี้แล้วก็กด stop หยุดเองได้นะครับผม กดสตาร์ทที่ตัว ปุ่ม button หน้าตู้ตัวนี้นะครับผม แบบนี้นั่นเอง นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในกรณี เรา นับ เกิดปัญหาในเรื่องของมอเตอร์ขัดข้องพวกนี้ก็จะมีระบบป้องกันให้โดยจะมีชุด overload ตัวนี้นะครับผม overload ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการตัดกรณีมอเตอร์เกิดความร้อนสูงกระแสเกินอะไรพวกนี้นะครับผมมอเตอร์ใบพัดมีอะไรเข้าไปติดมีปัญหาออกตัวไม่ได้ลูกปืนมีปัญหาเนี่ย ตัวนี้จะป้องกันในเรื่องของมอเตอร์ไหม้คือป้องกันขดลวดไหม้นั่นเองมันจะมีการ safety ด้วย overload หรือกระแสเกินให้จะตัดการทำงานให้ทันทีนะครับผมและยังมีข้อดีก็คือ ใช้ ป้องกันในเรื่องของแรงดันได้ด้วย ป้องกันไฟตกไฟเกินอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะดูข้างในตู้กันนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดเข้าไปในตู้ดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผม เปิดมาปุ๊บนะครับ ตัวนี้ ปุ๊บเปิดมานี่นะครับ ตู้นะครับที่เราเห็นตัวนี้ นะครับผมเดี๋ยวเราจะ ออนตู้ลงไปนิดนึงให้เห็นข้างในตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็น บอร์ด control นะครับ ระบบ Wi-Fi ตัวนี้จะมีเสา อากาศตัวนี้ก็คือเป็นเสา Wi-Fi นะครับ รับสัญญาณ Wi-Fi ได้ในระยะไกลๆนะผมก็คือ มีความเสถียร แม่นยำนะผมแล้วก็ตู้อยู่ในตู้เหล็กตัวนี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของสัญญาณเลยนะผม คราวนี้เนี่ยที่เราเห็นมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการป้องกันมอเตอร์นะครับของเราตัวนี้ก็คือมีทั้งระบบ overload อย่างที่บอกนะครับมีระบบ overload ป้องกันให้แล้วก็ตัวนี้นะครับยังมีตัวป้องกัน phase protection ก็คือตัวป้องกันในเรื่องของไฟเกินหรือไฟตกหรือไฟกระชากนะครับสำหรับพื้นที่ต่างจังหวัดหรือกรณีเกิด มี การแย่งไฟกันนะครับอาจจะทำให้ไฟตกแล้วก็มอเตอร์เราเนี่ยเกิดปัญหาไหม้ได้บ่อยๆเพราะนั้น ระบบตู้นี้จะมีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะป้องกันไฟกระชากหรือไฟเกินไฟตกมีให้ครบหมดระบบตัวนี้จะตัดการทำงานทันทีเมื่อแรงดันผิดปกตินะครับผม บอร์ดตัวนี้ที่เราเห็นนะครับผมเราก็สามารถกด manual เปิดปิดที่ตัวนี้ได้นะครับซึ่งการเปิดปิดตัวนี้มันจะมีการแจ้งเตือนเข้ามาที่มือถือด้วยเช่นสมมติว่ามีการสั่งงานจากหน้าตู้เข้ามา สมมติว่ามีการ มาเปิด ที่หน้าตู้นะครับเราก็อาจจะ ตั้ง auto ไว้ก็คือแบบนี้นะครับเปิด auto ไว้แล้วก็ เราจะ ทำการ นะครับทำการสั่งเปิดจากหน้าตู้ตัวนี้ขึ้นมา นี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดตัวนี้ ปุ๊บเนี่ยพอเปิดปุ๊บมันจะมี status วิ่งเข้ามาที่ตัวนี้ด้วยนะผม คือหมายถึงว่ามาบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยที่หน้าตู้ของเรามีคนเปิดระบบใช้งานอยู่นะครับก็จะมีข้อดีตรงนี้เดี๋ยวเราลองกดปิดตัวนี้ดูนะครับผมเราจะกดปิดสวิตช์ตัวนี้แล้วสังเกตตัวนี้นะครับ มันก็จะดับไปด้วยอันนี้ก็คือการโชว์สถานะ การทำงานให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นลูกน้องเราในการมาสั่งเปิดเองที่หน้าตู้ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ คือตู้ของเราเองเราก็จะดีไซน์เพื่อให้ง่ายโดยการที่อาจจะไม่ต้องมากดปุ่มตรงนี้ก็คือสามารถ manual ที่หน้าตู้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นั่นเองแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น เบรกเกอร์ main นะครับเป็นเบรกเกอร์ main แล้วก็มีเบรกเกอร์ control นะครับผมเบรกเกอร์ main ป้องกันในเรื่องของการ short circuit ของ power ก็คือตัวที่จ่ายให้กับตัวมอเตอร์นั่นเองส่วนตัวเบรกเกอร์ตัวเล็กเป็นเบรกเกอร์ control ใช้ในการจ่ายให้กับระบบ control ในตู้ตัวนี้และป้องกันการ short circuit ไม่ว่าจะมี สิ่งแปลกปลอมเข้าไปหรืออุปกรณ์ตัวไหนขัดข้องหรือมีการช็อตในตู้ทุกนี้นะผมวงจรในนี้เกิดการช็อตเบรกเกอร์ตัวนี้จะทิปตัวลงนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปตัว phase protection ตัวนี้เดี๋ยวเราจะ test กันในเรื่องของถ้าเกิดแรงดันมีปัญหาเนี่ยมันจะทำงานยังไงแล้วก็ตัดยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็น relay control แล้วก็ชุด magnetic overload อย่างที่บอกก็คือ overload ตัวนี้เนี่ยเราจะเซตให้ตรงกับตัว nameplate ของตัวมอเตอร์ว่ากินกระแสเท่าไหร่นะครับเราก็มาเซตตัวนี้พอเซตเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อมัน run ไปถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งมอเตอร์เกิดขัดข้องหรือกระแสมันเกินผิดปกติจากตัวโรงงานก็ ปรับเซตมาหรือว่าที่เขาวัดมาแล้วเนี่ยก็คือสมมติว่ากินอยู่ที่ 15 แอมป์ถ้าวันใดวันหนึ่งมันพุ่งขึ้นไปถึง 20 แอมป์ หรือ 25 แอมป์อะไรพวกนี้เนี่ยระบบของเราจะทริปทันทีเพราะว่ามันผิดปกติขดลวดอาจจะมีปัญหามอเตอร์อาจจะมีปัญหานั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูนะครับเบื้องต้นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราลอง manual กันดูนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลอง manual ที่ตัวนี้นะครับเบื้องต้นเลยทำการกดสตาร์ทเข้าไปนะครับพอเรากดสตาร์ทเข้าไปแล้วนะครับผม กรณีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า นะครับเกิด overload ขึ้น มอเตอร์เราทำงานแล้วเกิดขัดข้อง overload นะครับสังเกตตัวนี้เราก็จะหลอกในเรื่องของ overload ตัวนี้ให้มันเกิด overload ขึ้นถ้าเกิดว่า กระแสมันเกินปุ๊บมันจะตัดการทำงานทันทีเราก็จะสังเกตเห็นตัวนี้ว่าเป็นสีส้มโชว์ขึ้นมา ตัวนี้ก็คือมอเตอร์เราจะหยุดการทำงานทันทีนะครับเป็นการ safety เพราะว่าถ้าเกิดว่ากระแสเกินแล้วยังปล่อยให้มันทำงานต่อหรือไม่มีตัวป้องกันกระแสเกิน overload ตัวนี้มอเตอร์เรานะครับมีความร้อนมันจะทำให้มอเตอร์เรา burn หรือขดลวดเรามีปัญหาหรือไหม้ได้เลยนะครับ อันนี้คือการ safety ในเรื่องของกระแสเกินนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิด ปัญหาแบบนี้ขึ้นเนี่ย ต่อให้สั่งงานผ่านมือถือเข้ามาก็ไม่สามารถควบคุมปั๊มตัวนี้ได้นะครับ หรือจะมากด Start Stop ก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะต้องมาเช็คมอเตอร์ก่อนทำการ reset ระบบนะครับผมเราต้องมาตรวจสอบมอเตอร์ก่อนให้อยู่ในสภาวะปกติมาเช็คก่อนว่ามอเตอร์เรา ใบพัดเราติดหรือมีปัญหาอะไรนะครับมาวัดกระแสดูก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยมากดปุ่ม reset สีน้ำเงินตัวนี้เพื่อแก้ระบบนะครับเพื่อ reset ระบบเข้าไปแล้วก็สามารถกด run เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับหน้าตู้ตัวนี้ก็จะมีหลอด off นะครับแล้วก็หลอด run run ก็โชว์ตอนปั๊มทำงาน overload ขัดข้อง ถ้าปั๊มหยุดการทำงานก็คือ จะขึ้นสีนี้ standby อยู่ตลอดเวลาเราก็จะรู้เลยว่าตอนนี้เนี่ยมีไฟเข้ามาเลี้ยงระบบแล้วแต่ว่ายังไม่มีการทำงานนั่นเอง ก็จะเป็นการโชว์สถานะต่างๆของระบบ LED หลอดด้านหน้าตัวนี้นะครับผม Selector เลือก Auto Manual นะครับเมื่อกี้เรา test Manual ไปแล้ว คราวนี้เราลองมา test Auto กันดูนะครับ Auto ตัวนี้ นะครับ สมมติว่านะครับ overload เรา test ไปแล้วสมมติว่าเรามีการสั่งงานผ่านมือถือเข้ามานะครับโดยที่เราอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่ที่ตู้นะครับ เราก็กด สั่งเข้ามาเลยเปิดปั๊มเข้ามาตอนนี้ปั๊มเรา run แล้วนะครับเปิดปิดเข้ามาแบบนี้นะครับควบคุมเข้ามา เราก็สามารถที่จะ สั่ง เปิดมาแล้วเนี่ยสมมติว่ามันทำงานไปนะครับสมมติทำงานไปแล้วเกิดปัญหาขึ้น เช่นไฟตกตอนนี้สังเกตนะครับปั๊มเราทำงานแล้วเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับเราไม่สามารถที่จะ มาควบคุมระบบ ที่หน้าตู้ได้หรือ เราสั่งจากต่างจังหวัดมาเพื่อรดน้ำต้นไม้ และอยู่ๆ ไฟมันตก สมมตินะครับไฟมันตกเนี่ย ตัวนี้ สังเกตโวลต์ตัวนี้ ถ้าไฟปกติ ทั่วๆไปในบ้านเราก็คือ 220 โวลต์ถึง 230 โวลต์ไม่เกินนี้ เราลองสังเกตดูแต่เราจะปรับลดแรงดันตัวนี้ลงนะครับผม พอแรงดันเนี่ยครับก็คือปรับลดลงไปเนี่ย พอมันต่ำลงไปปุ๊บเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดก็คืออะไร นะครับ ก็คือตัว ระบบของเรามันก็จะสั่งตัด ออกนั่นเองนะครับผม ครับผมจากที่เราปรับลดแรงดันลงไปแล้วเนี่ยปัญหาที่มัน เกิดก็คือแรงดันมันตกปุ๊บปั๊มจะสั่งถูกตัดระบบออกทันทีนะครับผมปั๊มน้ำแล้วเราก็จะหยุดการทำงานทันทีนะครับโดย ระบบตัว phase protection ตัวนี้มันจะสั่งหยุดการทำงานและโชว์ UV ตัวนี้ก็คือ under voltage นะครับพอมันโชว์ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย หน้าตู้ตัวนี้นะครับปั๊มมันก็จะหยุดการทำงานไปเลยหลอดไฟก็จะไม่มีการโชว์ใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้คือปัญหาเกี่ยวกับไฟตกและระบบหยุดการทำงานให้นะครับ เบื้องต้นตัวนี้ก็คือ สมมติว่าเรา control มาจากต่างจังหวัดปุ๊บ และเกิดปัญหาที่หน้างานตัวนี้เนี่ย ระบบป้องกันตัวนี้จะทำงาน safety ให้เรานะครับ โดยที่เรา ไม่ได้อยู่หน้างานเราจะไม่เห็นในเรื่องของพวกแรงดันพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มีระบบตัว phase protection ป้องกันในเรื่องของไฟตกก็สำคัญนะครับ แล้วก็ตัวป้องกันมอเตอร์ไหม้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ เมื่อระบบมันถูกตัดการทำงานไปแล้ว สังเกตนะครับ ระบบการทำงานหรือการควบคุมผ่านมือถือจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ ต้องรอจนกว่าไฟการไฟฟ้ากลับมาปกติ หรือว่าแรงดันกลับมาปกติ สังเกตตัวนี้ให้ดีนะครับผม พอเรา ทำการ เพิ่มระบบไฟเข้ามานะครับ เราจะค่อยๆปรับระบบไฟขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับให้มันเข้าใกล้ที่210 โวลต์มันถึงจะสั่งให้เรา on เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในสถานะที่ตอน มันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย นะครับ มันตัดการทำงานระบบไปเนี่ย มือถือของเราก็จะโชว์ออฟไลน์ขึ้นมาด้วยนะครับ กรณีนี้ก็คือหมายถึงว่าตัวนี้ไม่สามารถที่จะควบคุมการทำงานได้ เพราะว่ามันเกิดสภาวะไฟตกหรือเกิดปัญหาไฟเกินหรือไฟกระชากตัวนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะให้ระบบมือถือทำงานได้อีกครั้งหนึ่งคือต้องรอการไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ ก็คือรอไฟการไฟฟ้ากลับมาปกติอย่างเดียว สังเกตตัวนี้เมื่อเราปรับโวลต์ขึ้นไปนะครับถึง 210 โวลต์ให้เหมือนว่า ไฟการไฟฟ้ากลับมาปกติแล้วนะครับ สังเกตตัวนี้ ไฟกลับมาปกติปุ๊บเนี่ยมันจะมีการ หน่วงเวลานิดนึงแล้วก็ จ่ายไฟให้กับระบบแล้วก็ตัว smart control ตัวนี้นะครับจะจับสัญญาณ Wi-Fi ก่อนนะครับ โดยเมื่อจับสัญญาณเสร็จแล้วหลอดไฟสีฟ้าตัวนี้จะติดค้างขึ้นมา นะครับสังเกตตัวนี้มันจะมีการกระพริบของหลอดไฟ LED สีฟ้าตัวนี้แต่ถ้าเกิดมันจับสัญญาณได้ปุ๊บมันจะขึ้นสีฟ้าค้าง นั่นหมายถึงว่า ตัวบอร์ด control ตัวนี้เราสามารถจับสัญญาณ Wi-Fi ได้แล้ว และสามารถที่จะควบคุมผ่านมือถือได้แล้วนั่นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้ สมมติว่า มันติดสีฟ้าค้างแสดงว่ามือถือของเรา ก็สามารถควบคุมได้แล้ว แบบนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้แล้วนะครับผม สังเกตดูใกล้ๆนะครับ แบบนี้ แล้วก็มาดูที่หน้าตู้นะครับ การป้องกันนะครับ ไฟตกไฟเกินเนี่ย ก็จะมีข้อดีแบบนี้นั่นเองคราวนี้เมื่อเราสั่ง on ไปและปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือไฟเกินนั่นเองเมื่อกี้ที่เราทดสอบไปก็คือไฟตกนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูไฟเกินกันบ้างกรณีนี้ถ้าสมมติว่ามีการสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เกิดไฟเกินขึ้นมานะครับไฟเกินตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับผม เมื่อมันมีการ on อยู่แบบนี้นะครับเราจะปรับไฟเพิ่มขึ้นไปนะครับปรับไฟขึ้นไปเยอะๆเลยก็คืออยู่ที่240โวลต์ นะครับเราได้ยินเสียงตัดการทำงานทันทีระบบบอร์ด control หรือว่า อุปกรณ์ ก็คือ บอร์ด control มันก็จะหยุดการทำงานไปเลยนะครับผม เพื่อเป็นการ safety ระบบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟมันเกินนะครับที่เราเห็นตรงนี้250โวลต์เนี่ย ถ้ามันเกินปุ๊บเนี่ยเป็นอันตรายกับตัวมอเตอร์เราด้วยเพราะว่ามอเตอร์เราจะรองรับที่220โวลต์เท่านั้นแล้วก็ตัวอุปกรณ์ของเราเองนะครับในตู้ก็จะเป็น ระบบ220โวลต์นะครับทั้งตัว magnetic หรือรีเลย์อะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันจะรับแรงดันไฟได้ที่220โวลต์เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีไฟเกินขึ้นมาแบบนี้มันเป็นอันตรายกับตัวอุปกรณ์ในตู้ของเรานะครับผม แล้วก็ เป็นอันตรายกับตัวมอเตอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบมันก็จะหยุดการทำงานให้เราอัตโนมัติแบบนี้นั่นเองนะครับมือถือเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ระบบไฟกลับมาปกตินะครับเราลองมาทดสอบดูก็เกิดว่า เมื่อแรงดันการไฟฟ้านะครับลดต่ำลงอยู่ในสภาวะที่ เป็นปกติแล้วนะครับผมระบบมันก็จะสั่งให้ เราสามารถที่จะควบคุมผ่านมือถือได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมือถือเราก็พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้ในการควบคุมแล้วนะครับเมื่อแรงดันกลับมาปกตินะครับ อันนี้คือข้อดีของตัวตู้ control ชุดนี้นะครับเป็นการป้องกัน นะครับระบบมอเตอร์ให้เราด้วยนะครับเป็นการป้องกันมอเตอร์ไหม้ให้เรานะครับป้องกันไฟตกไฟเกินไฟกระชาก นะครับ หรือกระแสเกิน เนื่องจาก overload นั่นเอง อันนี้คือข้อดีของ ตัว ตู้ control ชุดนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ วิธีการเข้าสายนะครับผม เดี๋ยวเราจะแนะนำนะครับผมก็คือเรา นะครับ อันนี้คือสั่งงานผ่านมือถือไว้แล้วก็เปิดตู้เข้ามาดูนะครับผมคราวนี้เนี่ย การเข้าสายนะครับ ก็จะเห็นอยู่ด้านล่างตัวนี้ก็จะมีเขียนว่า input 210 โวลต์นะครับ เมื่อการ จ่ายไฟจากการไฟฟ้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นไฟติดตัวนี้นะครับ L กับ N อย่าสลับกันนะครับผม L ก็คือตัวที่มีไฟนะครับ ใช้ไขควงเช็คไฟวัดนะครับ ตัวนี้คือไฟตัวนี้คือ neutral ตัวนี้คือกาว กาวก็สำคัญนะครับ การต่อทุกครั้งจะต้องต่อกาวเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยในเรื่องของ ตัวเราเองนะครับ ในการเอาไปใช้งานแล้วก็ ปลอดภัยในเรื่องของการไปจับตัวมอเตอร์แล้วเกิดมีรั่วนะครับ เพราะว่ามันอยู่กับน้ำอยู่อะไรพวกนี้ด้วย ถ้าเกิดมันรั่วเราไปจับก็เป็นอันตรายได้นะครับผม แล้วก็ตัวตู้เองก็จะเป็นตู้เหล็กด้วย ถ้าเกิดว่าไม่มีระบบกาวป้องกันเนี่ย เรามาจับถ้าเกิดเรามีการรั่วไหลของระบบไฟก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนที่มาแตะตัวตู้นะครับ เพราะว่าตู้เป็นเหล็กสื่อไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นระบบกาวนะครับเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยก็จะต้องมี ทั้งหมด 3 เส้นนะครับ มี นะครับ line neutral แล้วก็กาวด้วยนะครับ ส่วนตัวปั๊มน้ำเองก็จะมี 3 เส้นเหมือนกัน ก็คือจะมีลายนะครับ มี neutral มีกาวไปเหมือนกันนะครับ ก็คือกาวก็ต่อลงโครงไปนะครับ เพื่อให้ มีการ discharge ลงไป ถ้าเกิดเรามีการรั่วไหลที่ตัว ขดลวดของตัวมอเตอร์ออกมาที่โครงตรงนี้ มีคนไปจับก็ให้มันลงกาวไปนะครับ ก็เป็นการ safety ความปลอดภัยเข้าไปด้วยนะครับผม ส่วนตัวนี้เองก็จะเป็น terminal control ธรรมดาทั่วไปนะไม่มีอะไรตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ในเรื่องของ นะครับ การ ต่อใช้งานก็ปั๊มต่อเข้าตรงนี้เราก็สังเกตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสั่งปิด ระบบตัวนี้ดูนะครับ พอเราสั่งปิดไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ไฟก็จะไม่มีออกมาที่ตรงนี้นะครับ เราสังเกตว่า test lamp ตัวนี้เนี่ยวัดแล้วไม่มีไฟออกมา แต่ถ้าเกิดเราสั่ง on ปั๊มเข้าไปปุ๊บ กด on เข้าไปเนี่ยนะครับ ไฟก็จะออกมาที่ตัวปั๊มนี่นะครับ สังเกตไฟตัวนี้ก็จะวิ่งไปที่ตัวมอเตอร์ปั๊มน้ำของเรา ก็จะทำให้มอเตอร์เราทำงานได้ นะครับ ประมาณนี้เองก็คือระบบ ตู้ control นะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอจะมีลิงก์เว็บไซต์เว็บเพจนะครับ สามารถเข้าไปกดได้นะครับ แล้วก็ ไปดู เว็บไซต์ของเราได้นะครับ แล้วก็ลิงก์วิดีโอจะอยู่ในช่อง YouTube ที่เราลงพวกตู้ control ต่างๆ พวกนี้เอาไว้ สามารถไปติดตามดูได้ผลงานอื่นๆ หรือตู้ control รูปแบบอื่นๆเนี่ยถ้าต้องการเนี่ยสามารถสั่งเข้ามาได้ เราก็สามารถประกอบได้ตามความต้องการของลูกค้า นะครับผมเบอร์โทรก็อยู่บนนี้นะครับ โลโก้บริษัทนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.